ไฟในฟาร์มหมูเราดับครับเพื่อนๆ9 โมงประมาณสัก 9:20 ได้มั้ย ไฟดับแล้ว คนเลี้ยงหมูต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวเพื่อนๆก็ตามไปดูเลยนะครับ สิ่งแรกก็คือเดี๋ยวเราจะเปิดประตูด้านหน้าก่อนนะเพื่อนๆเปิดไว้เลยเปิดประตูด้านหน้าใช่ป่ะ แล้วก็ เราก็จะไปเปิด พยางด้านข้างนะครับเพื่อนๆ เพื่อระบาย อากาศภายในตัวร้าวเนาะ เพราะว่ามันจะมีความร้อนไง ความร้อนจากตัวหมูไอจากตัวหมูเนาะเดี๋ยว ไหนจะเรื่องแก๊สอีก แก๊สจากพวกมูลอุจจาระหมูเราเนาะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปเปิดเพื่อระบายนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิด พยางด้านข้างก่อนเนาะ ตอนนี้เราเปิดฝั่ง 47 แล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วเปิดพยางฝั่ง 47 เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เปิดประตูด้านหน้า แล้วก็ไปเปิดประตู ท้ายร้าวด้วยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะทำไว้3บานใช่ปะ เพื่อเป็นการระบายอากาศ เนาะ เดี๋ยวเราเดินไปเปิดประตู ท้ายฟาร์มก่อนฝั่ง 47 เนาะ แล้วก็จะอ้อมไปเปิดของฝั่ง 48 ด้วยเลย นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆก็ตามไปดูด้วยกันเลยเนาะ เพื่อลดอากาศภายในตัวร้าวนะครับ เพราะว่าความร้อนมันจะขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่ เปิดที่ระบายอากาศให้ลมโผล่เข้าไปเนาะ แล้วอากาศภายในก็จะไม่ได้ระบายออกมาเนาะ เดี๋ยวเราต้องไปเปิด ให้ลมพัดจากท้ายร้าวออกมาหน้าร้าวได้ด้วยความสะดวกเนาะ แล้วก็ออกด้านข้างนี้ด้วย นะครับเพื่อนๆ นี่ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ นี่ส่วนของด้านหลัง อันนี้ห้องไฟเนาะ ประตูห้องไฟเราไม่ต้องเปิดนะครับ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวร้าว เราก็เปิดเฉพาะ 3 บานท้ายนี่แหละเพื่อนๆ ตรง จุดพวกนี้3บานนี้เดี๋ยวเราจะ ทำเป็นตะข่ายสีฟ้าเนาะที่ผมเคยนำเสนอเป็นวิดีโอไปแล้วอะ เรากำลังอยู่ในช่วงดำเนินการ จัดทำอยู่เนาะ ส่วนตอนนี้ก็พอดีไฟดับก่อนการติดตั้ง เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องเปิด เอาไว้ก่อนเพื่อระบายอากาศภายในตัวร้าวเนาะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปเปิดของฝั่ง 48 ด้วยครับเพื่อนๆ เพื่อให้อากาศโฟลจากฝั่ง 47 ออกไปทางฝั่ง 48 ได้แบบสะดวกเนาะ นี่คือบรรยากาศภายในนะครับเพื่อนๆ อันนี้ฝั่ง 48 นะครับ เราก็เปิดพยางนะครับเพื่อนๆ พยางข้างร้าว แล้วก็ เปิดประตูนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ประตูนี้ฝั่ง 48 นะครับ ลมก็จะเข้ามาด้านข้างนี้แหละ แล้วก็เข้ามาทางช่องของ พัดลมนี้ด้วยเลยเนาะ เพื่อเป็นการระบายความร้อน ให้กับฟาร์มเรา นะครับ อันนี้ส่วนของท้ายฟาร์มเนาะ ส่วนที่เป็นพัดลม แล้วก็ ข้อดีของฟาร์มเราก็คือเราจะทำประตูเชื่อมต่อระหว่าง ฝั่ง 47 กับ 48 ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เพื่อสะดวกในการทำงานเนาะ เราก็เพียงแค่เปิดประตูบานที่เชื่อมต่อเนี่ย เพื่อให้อากาศโฟ ข้ามไป ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นได้เลย ทั้งฝั่ง 47 และ 48 ด้วยเลย เพื่อการระบายอากาศเนาะ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของฟาร์มเราก็คือเราจะทำ กระจกนี้ด้วยเพื่อนๆ กระจก เจาะช่องทำกระจกเอาไว้เพื่อนๆ เพื่อ ระบายอากาศช่วงไฟดับนี่แหละ แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด เดี๋ยวผมจะ เข้าไปเปิดสักครู่นะครับเพื่อนๆ เพื่อให้อากาศ มีที่ระบาย ข้ามไปทั้งสองฝั่งได้สะดวกเนาะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมไปเปิดกระจกทั้ง3จุดสักพักก่อนนะครับ เนี่ยเราจะเปิดออกมาอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ3จุด เพื่อให้ อากาศฝั่ง 47 ให้ลมพัดผ่านไป ข้ามมาฝั่งนี้ได้เลย นะครับ เพื่อให้เป็นการ ระบายอากาศทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะว่า อากาศที่ร้อนๆจะได้กระจายออกไปด้านข้างได้เนาะ เพราะมีลมผ่านดันออกไป นะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดอีก2จุดนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือฝั่ง 47 นะครับเพื่อนๆ ฝั่ง 47 ถ้าเกิดว่าเรามองจาก ฝั่งล้าว 47 ไปฝั่ง 48 นะครับเพื่อนๆ เราก็จะมีช่องระบายอากาศ จุดนี้คือจุดกลางล้าวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีช่วง ท้ายล้าวแล้วก็ ช่วงต้นล้าวอีกจุดหนึ่ง การเจาะ ผนัง เพื่อระบายอากาศสองฝั่งอะเนาะ เป็นเรื่องราวที่ สมควรที่จะทำนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจาะใช่ป่ะ ผนังด้านข้างนี่ก็จะ ผนังที่ติดกันระหว่าง 47 กับ 48 นะเพื่อนๆ ก็จะไม่มี ที่ระบายอากาศ เนาะ แล้วอากาศก็จะออกได้เฉพาะ ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้าที่เป็นประตูที่แค่นั้นนะครับเพื่อนๆแล้วอากาศก็จะอบอวลอยู่ภายในที่เป็น ผนังด้านข้างอ่ะเพื่อนๆก็จะทำให้ ในฝั่งนี้ร้อนเป็นพิเศษ ฝั่งนี้เป็นฝั่งเพศผู้เนาะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเพศเมีย เพศเมียอาจจะไม่มีปัญหาเพราะว่ามันจะเป็น ส่วนที่เป็น ผ้ายางใช่ปะ แค่ เราก็แค่เปิดผ้ายางลงใช่ปะ อากาศก็จะถ่ายเทได้ ส่วนฝั่งที่เป็น ผนังเนี่ยมันก็เลยมีความจำเป็นที่เราจะต้องเจาะเอาไว้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวดูอุณหภูมิฝั่ง47ดิว่า มีอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ อยู่32แล้วครับเพื่อนๆก่อนที่เราเปิดกระจกมันจะอยู่ที่33องศา ฝั่ง48อ่ะ แต่ว่าฝั่ง47มาดูหลังที่เราเปิดกระจกแล้วใช่ไหม ก็จะอยู่ที่32นะครับเพื่อนๆ32องศาเนาะก็ถือว่า ลดลง เดี๋ยวจะ อาจจะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอากาศเริ่มถ่ายเท ส่วนมากเขาก็จะนอนกันนะเพื่อนๆแล้วก็ ไม่ค่อยกินอาหารหรอกเพราะว่าเขาร้อนใช่ป่ะ ส่วนมากก็จะลงอยู่ในน้ำนู่นเลย ลงไปแช่อยู่ในร่องส้วมนู่นเลย เพราะว่า ไฟดับพัดลมไม่ได้ทำงานใช่ป่ะอากาศก็จะร้อนเป็นพิเศษหน่อย นะครับ หมูนี่ถ้าเกิดเขาร้อนเขาก็จะ ไม่ค่อยขยับเขยื้อนนะครับเพื่อนๆเขาก็จะนอน อันนี้เพศผู้นะครับเพื่อนๆ ก็สุดท้ายนี้เรื่องราวของ เพศเมียแกล้งกัน สุดท้ายนี้ก็เรื่องราวของ วันที่ไฟดับในฟาร์มหมูเนาะ แล้วคนเลี้ยงหมูเขาต้องปฏิบัติ ตัวยังไง ในเรื่องในทางปฏิบัติของฟาร์มหมูเนาะ ก็ขอจบวิดีโอลงแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องราวของการเลี้ยงหมูเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของ เกี่ยวกับตัวหมูในฟาร์มเราเนาะ หรือว่าอุปกรณ์ในการเลี้ยง ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัย อยากจะสอบถามเพิ่มเติม เพื่อนๆก็สามารถที่จะ ฝากคำถามเอาไว้ใต้ clip vdo นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาตอบเพื่อนๆอีกที นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ ฝากแนะนำบอกต่อเพื่อนๆเรา ถึงข้อมูลที่เพื่อนๆคิดว่ามีประโยชน์นะเนาะ ให้เพื่อนๆเราคนอื่นต่อไป ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ